สวัสดีสวัสดีครับ วันนี้ขึ้นต้นด้วยภาษาของประเทศกัมพูชา รู้แล้วสิว่ารายการรอบรู้ภาษากับวัฒนธรรมอาเซียน วันนี้จะนำพาพวกเรานั้นไปพบกับภาษาและวัฒนธรรมของประเทศกัมพูชาครับ
จุมเรียบเรียว
เรียบ วันนี้พบกับพวกเรารายการรอบรู้ภาษาและวัฒนธรรมอาเซียน MBP ค่ะ ของประเทศกัมพูชา
พยงชมวกสิโรด เนียชมวกธิดาทิพย์
พยมชมวกเป็นยา
เนียชมวกเพียงขวัญค่ะ
อ้าววันนี้พวกเราแต่งตัวอะไรกันมาเนี่ย
นั่นสิเราแต่งตัวอะไรนะ
ใช่ใครพอรู้บ้าง
แล้วพอรู้นะ ก็อันนี้เขาเรียกว่าซัมพอร์ต ซัมพอร์ตของผู้หญิงก็จะใช้ ไหมและด้ายในการทอ แล้วก็มี ผ้าสบายเฉียง มี อะไรอะจุงกระเบนด้วย
เอาแล้วของผู้ชายอ่ะ
ของผู้ชายก็เหมือนของผู้หญิงเลยใส่เหมือนกัน แต่แค่ว่ามีคาดเอวด้วย
แล้วกัมพูชาพูดภาษายังไงนะ จะคล้ายกับบ้านเราหรือเปล่า
เรารู้ว่าอาจจะเป็นภาษาไทยก็ได้นะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วภาษาของประเทศกัมพูชา ภาษาอังกฤษนะคือภาษาจามแต่ภาษามาตรฐานคือภาษาเขมร
จามพัชเชอร์อย่างเงี้ยเหรอ
เอออะไรประมาณนั้นแก
อ๋อ
ตัวอย่างบทสนทนาสั้นๆนะ
เป็นลานโนแอนนาจ๊ะ
เดินโตโตบอดสยาม
โนชงายเต
มีเจ็บเนื้อสวนสาธารณะจ๊ะ
ออกจุนจ๊ะ
เมเอยเตจ๊ะ คำแปลของเมื่อกี้นะคะ จะเป็นบทสนทนาเกี่ยวกับการถามทาง ประมาณว่าทางอยู่ไกลไหมอยู่ที่ไหน แล้วหนูก็ตอบกลับประมาณว่าอยู่ใกล้กับสวนสาธารณะสวนสาธารณะของภาษากัมพูชาก็คือสวนสาธารณะค่ะ และคำว่าจ๊ะก็คือแปลว่าค่ะของภาษาผู้หญิง ส่วนคำว่าบาทเป็นภาษาของผู้ชายค่ะ
เฮ้ยนี่เราหิวแล้วอ่ะกัมพูชามีอาหารอะไรขึ้นชื่อบ้างอ่ะใครรู้บ้าง
ส้มตำหรือเปล่า
มันลาวไม่ใช่เหรอ
อ้าวไม่รู้ก็มั่วไปใครรู้ล่ะ
เรารู้ก็ภาษากัมพูชาใช่ปะอาหารประจำชาติเขาก็คืออามอกอามอกอะมันจะคล้ายๆของประเทศไทยกับประเทศเราเนี่ยแหละ แต่ว่ามันอะไม่เผ็ด
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มันก็ใส่พวกกระเที ถั่วลิสงอะไรพวกเนี้ย
อร่อยไหมอ่ะ
หมูหรือไก่ มันก็ทำมาจากหมูหรือไก่ก็ได้หรืออาหารเช้าของเขาอ่ะก็เป็นบอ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 อ่ะมันคือข้าวต้มมันจะไว้ทานตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย
ข้อมูลแน่นนะเนี่ยคุณปัญญา
สุดยอดสุดยอด
อ่ะแล้วเราตอบมาเยอะแล้วอ่ะใครพอจะรู้เทศกาลบ้างอ่ะ
คุณเพียงขวัญแน่เลยหรือว่ายน้ำหรือเปล่าเทศกาลของเขาอ่ะ
อ๋อ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเทศกาลของกัมพูชานะคือเทศกาลน้ำหรือบอนองตุจัดขึ้นทุกเดือนพฤศจิกายนของทุกปี เพื่อสำนึกในพระคุณของน้ำที่นำความอุดมสมบูรณ์มาให้ค่ะ
เอ้ามันจะคล้ายๆลอยกระทงอะไรอย่างนี้ป่ะ
ไม่ใช่แล้วอ่ะคนละเรื่องกันเลยป้าเป็นยา
โอเคเราขอโทษเราไม่รู้เอ้าแล้ววัฒนธรรมของประเทศกัมพูชาคืออะไรอ่ะ
อ๋อนี่เรารู้เหมือนอันนี้เรากับ
สงกรานต์
ไม่ใช่เธอมั่วแล้วมันคือระบำ
เอ้ามันคืออะไรอ่ะ
อัปสราสวยๆแบบเหมือนระบำอัปสรามันก็คือการที่แบบว่าเป็น วัฒนธรรมโดดเด่นของกัมพูชาถอดแบบมาจาก การแต่งกายจะถอดแบบมาจากนางอัปสราที่อยู่ในปราสาทนครแล้วก็จะมีท่าดัดแปลงจาก ในภาพยนตร์ที่เป็นของนครวัดค่ะ
ดูยิ่งใหญ่มากเลยนะสวย
เออจริงลองยกตัวอย่าง
แน่มาก
ลองยกตัวอย่างท่านิดนึงได้ป่ะ
เห็นหน้าอยากเห็น
อยากเห็นอ่ะไหนลอง
ถ้าอันนี้แบบถ้า
ลองท่าท่าสักท่า
เอาท่าไหนเอาท่าแบบเริ่มๆเลยนะท่านี้เลย
โอเคสวยเลย
แบบนี้
โอ้ยสวยมากเลย
โอ้ ย พวกเราขอจบรายการเพียงเท่านี้พบกับเราใหม่ในรายการ รอบรู้ภาษากับวัฒนธรรมกับ MBP